ถ้าเป็นตัวใหญ่มันมีหักเลยนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผมจะพาเพื่อนมาดู กาฝากที่หายากที่สุด ผมก็เพิ่งหาเจอนะครับ อันนี้คือต้นมะขามนะครับมะขามจริงๆนะครับมะขามจริงๆนะครับ ข้างๆมะขามป้อมนะครับ นี่ครับ เพื่อนเห็นไหมนะ ตรงอยู่ตรงกลางระหว่างกล้องนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ขนาดพอถอดปลั๊กออกไว้แล้วยังจะมาเล่นอีกเนี่ย บังมือเข้าทำไง
นี่ผมปล่อย จริงผมจะเอาไปทำ อยู่แต่ แต่ว่ามดแดงยังเขามดแดง ก่อรังอยู่นะครับผมก็เลยปล่อยให้มันอยู่ไปก่อน เนี่ยนะครับ เนี่ยมะขามป้อมนะครับ น้อยมากนะครับ มะขามป้อมแต่จริงๆแล้วบ้านผมอ่ะ กาฝากจะเยอะมาก ต้นตะขบก็มี แต่เนี้ยอันนี้ถ้าเป็นมะขามป้อมนะผมก็ไปทำเครื่องรางของขลังเครื่องอาถรรพ์นะครับ ไว้ป้องกัน ตะขบเนี่ยกาฝากตะขบเนี่ยเอาไว้ ไว้ขบศัตรูเอาไว้ขบ ขบมารขบของไม่ดีนะครับ ขบกดไว้ มะขามป้อมนะคือไว้กันนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู
เจ็บแล้วจำ เจ็บแล้วจำไม่ใช่จำรอนะ
ถ้าตามความคิดของผมนะครับถ้ากาฝากตะขบนะผมจะเอาไปทำแบบเหมือนว่าขบอะไรเนี่ย ขบศัตรู ขบสิ่งไม่ดีให้ออกไปนะครับเนี่ย เนี่ย บริเวณนี้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไป
แล้วอีกกอหนึ่งข้างบนนะครับ คือตะขบ
พ่อจะไปทำไอ้นั่นให้ยายอยู่
เนี่ย มีอยู่ตอนนี้ก็คือเขา เขามาอยู่เยอะอยู่แล้วนะ ตรงนั้นก็มี นี่ นี่ตรงนี้ เยอะอยู่นะครับ เนี่ยถ้าต่ำสุดก็ เนี่ยนะครับต่ำสุดก็เนี่ยครับ นี่กาฝักตะขบ ส่วนมากกาฝักตะขบมันจะไม่ค่อยมีใครเขา นี่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเอาไปทำของตามชื่อนะครับ ขบสิ่งไม่ดีไว้ ขบสิ่งไม่ดีออกไปนะครับนั่น อีกกิ่งหนึ่ง ตรงนั้นนะ เยอะอยู่นะครับ แต่เหลืออยู่อย่างเดียวคือต้นมะขาม เขายังไม่มาเกาะนะครับ มะม่วง ก็มีแล้วแล้วก็ อืม เดี๋ยวไปดูต้นพุทราก่อน เอ่อแต่ก็พุทราเอ้ย พุทราเนี่ยกาฝากยังไม่มา เกาะนะครับ อันนี้เขาเรียกพุทราอะไรวะ พุทรา พุทราลูกใหญ่อะลูกเท่า เท่าเนี่ย ลืมแล้วลืมชื่อมาแล้ว ก็ให้เพื่อนดูแค่นี้ครับเพราะว่า วันนี้ก็จะเดินทางแล้วล่ะ กลับไปทำมาหาเงิน เก็บ เนี่ยนะครับ ต้นอะไรเออ มะหวดหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไร ลูกมะหวด ภาษาเขมรเขาเรียกว่าไอ้ จลู นะครับเนี่ย เนี่ย ลูกเต็มยอดเลยนะครับแต่ปีนไม่ได้ครับมันหักมันจะหัก โอเคนะครับก็มาแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนได้รู้ได้เห็นแค่นี้พอแล้วนะครับ เนี่ยครับมะขามป้อม เอาไปทำเครื่องรางของขลังแบบป้อมปราการนะครับเป็นป้อม ป้อมป้องกัน นะครับนั่น แค่นี้ครับเพื่อนๆ ขอ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสงกรานต์นี้